สวัสดีครับ มาอัปเดตให้ดู ตอนนี้อยู่ที่ ไม่รู้อะน่าจะสัวเถามั้งครับ ก็ ตั้งแต่ลงมานะครับ หาอินเทอร์เน็ตไม่ได้ครับ เพราะว่าจีน หลายอย่างครับ พอดีผมมาเที่ยวที่ค่อนข้างอยู่ฝั่งเหนือของจีนด้วยนะครับ มันก็จะชนบทนิดนึง ก็ตอนนี้มาออนเซ็นนะครับ เขาเรียกว่าไม่ใช่ดิ Spring Summer ครับ <laughs> อยู่บ่อน้ำแร่นะครับ เป็น outdoor ของโรงแรม อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกที่ดีที่สุดของที่นี่นะครับ ก็บรรยากาศค่อนข้างเหมือน water park นะครับ ค่อนข้างดีเลย นี่นะครับ เป็นบ่อเป็นน้ำตกน้ำพุนะครับ ที่ต่อตรงมาจาก น้ำพุร้อนนะครับ ตอนนี้มีฝนเล็กน้อย อากาศค่อนข้างดีสบายมาก แล้วก็นี่น้ำอุณหภูมิประมาณ 38 องศานะครับ นี่เห็นไหมผมให้ดูควันรอบๆเลยเห็นไหมครับ ค่อนข้างกว้างมาก อารมณ์สวนสยามแบบกว้างมาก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 เลยนะครับ แล้วก็นี่มีบ่อเด็กด้วยนะครับ ตรงนู้นมีบ่อสำหรับเด็กเล่นด้วยนะครับ แต่ก็ไม่อยากไปนะครับ ก็ ลงไปแช่ ตอนแรกผมเดินมานะครับ เห็นทุกคนขึ้นมาตากตัวกันบนอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีควันออกมาจากตัวเหมือนแบบกูเพิ่งลวกมานะครับ ก็เลยลองมาทำบ้างครับ ถามว่ากลัว iPhone ไหมก็กลัวนะครับ แต่ขอถ่ายให้ดูนิดนึงว่ามัน บรรยากาศดีมากครับ นี่ ครับเสร็จแล้วก็ส่วนพรุ่งนี้จะเป็นอะไร เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ วันนี้เอามาให้ดูแค่นี้ก่อนว่า สบาย เห็นไหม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  มันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่าควันมันกวาดเยอะ ตรงนั้นผมไปไม่ไหวนะครับ เพราะว่าน้ำร้อนมันร้อนมากครับ อุณหภูมิเขาคุมประมาณ 38 องศานะครับ ก็เดี๋ยวปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยว่ากันอีกทีตอนต่อไป เดี๋ยวโทรศัพท์ตกน้ำ